สวัสดีครับ Napee Channel นะครับ วันนี้นะครับเราจะมา unboxing จากร้าน Slash Shop อีกแล้วนะครับ โอเค หยิบคัตเตอร์สักครู่ เร่ง speed ข้างในจะเป็นอะไร รอลุ้น วู้สติกเกอร์สวยมาก ไม่ใช่ นี่สติกเกอร์เบอร์ลิมบูดนะครับ แล้วก็สติกเกอร์แบ็คริเวอร์อ่านไม่ออกครับขออภัย แล้วก็สติกเกอร์จากร้านพี่บีมนะครับ นี่ Slash Shop จากพี่บีมนะครับผม แล้วก็เราจะดูอันไหนก่อนดี มีสองอย่าง เอ้ย ยังมีสติกเกอร์จากพี่บีม อันเล็ก กล่องทิ้งไป โอ้ยร่วงสติกเกอร์เราเก็บก่อนนะครับ นี่สติกเกอร์เพียบเลย แล้วก็มีเต็มบ้านแล้วครับทุกคนเราจะแกะอันไหนก่อนดี เอาอันใหญ่ก่อนแล้วกัน ต้องแกะอีกแล้ว เร่ง speed โอเค นี่ครับเป็นเก้าอี้นะ ผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไร ผมก็ลืม นี่นะครับ เก้าอี้ Black River นะครับผม อันเนี้ยพี่บีมได้บอกไปแล้วว่า ขาเนี่ยมันจะเอียง มันจะเบี้ยวนะครับ แล้วก็พี่เขาก็ได้เติมลิปเทปไปให้นะครับ อีกชั้นหนึ่ง เนี่ยมันไม่โคลงเคงแล้ว อุ้ย นี่มันไม่โคลงเคงแล้ว มันอาจจะมีบ้างแต่ว่ามันก็เล่นได้ เดี๋ยวผมก็เอาไปปรับต่อนะ เฮ้ยทุกคนมันไม่โคลงเคงจริงๆ มันจะมีแต่แบบเนี้ย เนี่ยแต่เนี้ยมัน very good เป็นการแก้ไขปัญหาที่ดี โอเค อันนี้เราพักไว้ เรามาดูแผ่นกัน แผ่นนี้คือแผ่นไดนามิกนะครับผม นี่ ขอดูสักครู่ โอ้ นี่นะครับผมแผ่นนี้เลย Dynamic Very good นะครับ เขาก็จะแถม grip tape มาให้1แผ่น เราไปแกะกันเลยดีกว่า เพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกา เป็นถุงซิปล็อกนะครับผม แล้วก็ซิปล็อก แกะเลย อุ้ยเอาไม่ออก โอ้โห แผ่นสีเหลืองครับทุกคน ผมเพิ่งรู้ ทรงคล้ายๆเชมนิดนึงนะ เดี๋ยวผมขอเทียบสักครู่ นี่ อันนี้คือแผ่นเชม อันนี้คือ Dynamic ทรงคล้ายๆกันเลยครับทุกคน ทรงคล้ายๆกัน คล้ายกันมาก แต่ว่า Dynamic จะยาวกว่านิดนึงคัน ผมรู้สึกว่า Dynamic เนี่ยเขาจะไม่เจาะรูมาให้นะ เนี่ย ตรงเนี้ยเจาะมาแล้ว แต่ยังไม่มีรอยรูอะไรเลย เพราะฉะนั้นผมขอไปเจาะสักครู่นะครับ เร่ง speed โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมได้เจาะรูเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่เห็นรูไหมเห็นรูไหมโอเค เดี๋ยวผมจะไปประกอบเข้ากับ truck ตัวนี้ truck Dynamic แล้วก็ล้อ Dirty นะครับผม แผ่น Dynamic truck Dynamic ร้านเดียวกัน แผ่นนี้1 2 3 4 5 5พายนะครับผม อ่ะโอเค เดี๋ยวไปดูตอนประกอบเสร็จกันเลยดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้ผมได้ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ อู้ล้อเข้ากับแผ่นมาก very good นี่ grip tape ก็ตัดแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาลอง ollie กัน grip tape ยังไม่ค่อยเหนียวนะ มือก็ลื่นๆด้วย มาลอง ollie กันดู อันนี้ติดกล้อง โอเค ollie ผมก็น่าจะต้อง ปรับอีกนาน <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาลองเล่นเก้าอี้ ramp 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 กับ ramp มันเหมือนกันไหม ไม่รู้ ใช่ น่าจะเหมือน เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันจะเป็นยังไง เอา nose grind ก่อนแล้วกัน ไม่สิ เอา 50-50 อุ้ย ramp เขาดี Black Nose Grind อุ้ย คันอีกแล้ว โอเค ramp ก็ ยาว 1ไม้บรรทัดนะ หรือว่าเล็กกว่านั้น ไม่แน่ใจ ของ Black River นะครับผม Black River Ramp นี่ Black River Ramp ส่วนแผ่นก็แผ่น Dynamic นะครับ ล้อ ผมมีแผ่น Dynamic ถัก Dynamic ล้อยังไม่มีนะครับผม ไว้รอในอนาคตนะครับผม อาจจะมีก็เป็นได้นะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ แค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวไปดู montage สวยๆ จากแผ่น Dynamic และก็ ramp หรือเก้าอี้ของ Black River นั่นเองนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร ใช่ แต่ผมจะเรียกมันว่าเก้าอี้ โอเคสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ ได้พลาดคลิปใหม่ เอ้ย ไม่ใช่ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย